แดง แดงครามเนาะ
เผิ้งแดงคราม ก็ตูมดีแท้
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้สาวภูไทอยู่อำเภอน้ำหนาวนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับ
ขึ้นมาจอบเห็ดอีกแล้วค่ะ ได้ยินข่าวแว่วๆว่าเห็ดออก ก็หามาแล้วล่ะ
ได้มาแล้ว แต่มาพ้อเห็ดอันนี้ นี่ครับ เป็นเห็ดเผิ้งแดง แดงครามเนาะ
เผิ้งแดงคราม เห็ดเผิ้งแซ่บนะคะนี่
โอ้ แม่นเผิ้ง ดอกงามๆ
แซ่บ ของแซ่บ
นี่ก็กลางเดือนพฤศจิกาเด้อครับพี่น้อง มาทางพี้น่ะหนาวแล้ว
เย็น
เย็น
10 กว่าองศา บ้านสาวภูไทก็เย็นอยู่ มีลม
เริ่มเย็นแล้วเนาะ อากาศก็เริ่มหนาวแล้ว โอ้ เอาไปลุ้นนำกันต่อว่าสิเห็นอีกบ่
จ้า
เนาะ
ไป
ไป พ้อเห็ดไปแล้ว โอ้ เห็ดดินหรือว่าเห็ดแป้งครับนี่
ดอกงามเนาะ แข็งดีขนาดเลย
ที่เห็นเพิ่นได้ก็น่าจะเป็นเห็ดดิน เห็ดดินกับเห็ดเผิ้งอันนี้แหละเนาะ
แม่น เห็ดเผิ้งแดงนี่แหละเพิ่นได้
เห็ดดินครับ งามงาม
เห็ดนาแลเนาะ นะ เห็ดนาแลนะคะ ดอกงามขนาด
แลน้อย สวยครับ
เห็ดเผิ้ง เพิ่นว่า
เผิ้งคาลอน
บัว เห็ดเผิ้งอันนั้นล่ะ เห็ดเผิ้งขนาดคู่มันนะ
โอ้
เห็ดเผิ้งอันนั้น อันนี้จะเป็นเห็ดเผิ้งแต้หรือเห็ดเผิ้งว่าเนาะ บางคนก็ฮ้องเห็ดเผิ้งข้าวก่ำ
เอา ได้อยู่ได้
เผิ้งขาลายได้นี่เนาะ
แม่น เผิ้ง เห็ดนาแลดอกใหญ่ๆ
อยู่ข้างโพนเนาะ เพิ่นก็หังจะเกิดเนาะเฮ้ย
แม่น นึกว่าบ่ได้เซาเกิดแล้ว บัดยังเกิดอยู่ครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
แม่น
มื้อนี้นะ
เป็นตะปูมาทะดอน
อันนี้สิเป็นป่าหลังอำเภอนะครับ มาจอบป่าหลังอำเภอ แต่ป่าทางในน่ะบ่แนะนำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่แนะนำป่าทางนั้นคอกควายกับอันนั้นนะ
บอกได้คำเดียวว่าวิ่งป่าราบจ้ะ
แม่นครับ ไปมาแล้ว บ่แนะนำเลย
เจอจังๆ
เจอจังๆอีหลี
ค่ะ
เอาไปยังต่อ พอแล้วอีกสองดอก สามบ่ สามดอกครับ ย่างเข้ามาเลิกเติบ จั่งเห็น ขาลายหน่อยจ้ะเพิ่น แม่นเพิ่น ผึ้งทหาร
โอ้ย งามกระดอก
สองดอก ในป่าไผ่
แต่ของไผ่หยังอันนี้เนาะ
อีกดอกหนึ่ง เห็ดดินงาม
เห็ดดินค่ะ งามขนาดเลย
มีแต่ดอกงามเนาะ นี่นี่
โอ้ งามขนาด ผึ้งทหาร
กินอะไรใหญ่
ๆ แข็งดีขนาดเลย
อยู่ข้างโพน อยู่ข้างโพน ป๊าด ดอกใหญ่ นี่อีกดอกหนึ่ง
พ้อแต่ของขมเนาะมื้อนี้เนาะ มีดอกตูมพร้อม
เห็ดดินบ่
เห็ดดิน
เห็ดผึ้งดำ เออ
ดำแซ่บ
ดำแซ่บบ่นี่
แม่น
โอ้ ดำกินได้ตัวนี้
จะมีดำกินแล้วมีฤทธิ์ทำให้เพิ่นเลยว่า
เจ้าคนเลยนี่แหละเนาะ มันมีสองแบบพี่น้อง ดำมันนี่นั่นกินได้ ดอก สามดอก งามงาม
ก็ตูมดีแท้
อุ้ย มาย่างมาหม่องนี้ก็ตูมเนาะ พ้ออีกแล้วดอกตูมตูม
ทางพี่ก็เป็นเห็ดอะไรดอกใหญ่ขนาด
เห็ดแหล่ดอกใหญ่ครับ ตูมพร้อม เบิ่ง นี่ได้อยู่ได้ครับ เห็ดดินกะดอกงามอยู่แถวนี้ ดอกกำลังงาม ดอกนี้แฮงงามบัดนี้ สองดอกได้
งามเลยค่ะ
แต่ยำนี่แซ่บแซ่บ
ปวดปวดปวดแล้ว
ยำแซ่บแต่รสชาติน่ะจิ้ว นี่ก็ดอกหนึ่งงามงาม ดอกงามแท้
ขมได้แต่งามเนาะ สองดอก พุ้นดอกหนึ่ง จนดอกก็แตกไปเนาะ
มันแห้ง
โอ้ นี่ฮ้อนขึ้นมาเลย
เออ ได้เป็นเครื่องตาอยู่เด้อ เครื่องตาน้อยเนาะ
งามขนาดเลย
โอ้ งามแท้ เห็นเรื่อยๆอยู่ป่านี่ พอแล้วดอกนี่ อ๋อ โอ้โห งามแท้
งามขนาด
นี่ มาเบิ่งผลงานเฮา นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ เห็ดอันนี้น่ะงามกว่าเฮาเนาะ
เห็ดนั่นแหละ เห็ดดินนะ รอบนี้นะ มันเพิ่งจะออกเนาะ
แม่น เห็ดเผิ้งแดงก็ได้อันสองดอกแรก
เท่านั้นละ
เออ ลอยเข้าป่าเข้าไปเมื่อกี้ วันนี้ก็ไปเห็นเห็ดเผิ้งอันนี้แหละ
เผิ้งทหาร เห็ดเผิ้งทหาร เผิ้งขาลายแน่
แม่น ก็พอได้แกงอยู่ พอได้เก็บ ได้หลายกว่ารอบเมื่อกี้นั่นอยู่
พอได้เฮาป่าอยู่
เออ รอบเมื่อกี้น่ะมาได้หน่อยเดียว รอบนี้ถือว่าได้หลายแล้ว สำหรับอากาศเย็นแล้ว เย็นแล้ว สิหนาวแล้วล่ะ
เย็นแฮง
เอา มื้อนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าเดี๋ยวสิไปหาเบิ่งอีกก่อนเนาะ ได้บ่ได้จั่งใดก็จั่งว่าอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
จ้ะ
คลิปนี้ก็แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย เป็นป่าหลังอำเภอเด้อ หม่องนี้
จ้ะ
แต่เอาออกห่างๆอยู่ ห่างคัก เพราะว่ามันก็คนเข้าหลายหลายคนแล้วเนาะ
แม่น
เออ
มันออกได้สองสามมื้อแล้วเพิ่นว่า
ครับ
สาวผู้ไทเพิ่งจะได้มา
ครับ นี่ละ ได้อยู่ เอา มื้อหน้าจะพ้อกันใหม่ครับ
ค่ะ
มื้อนี้ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ